โอ้ เอาเครื่องสูบน้ำมาเสือควายเหล็กบ่นี่ <laughs> คือแต่ว่า ครับ ครับ ทักทายสบายดีครับพี่น้องสุขุสุคนครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งแหล่งสะสมควายเหล็กครับพี่น้อง สะสมไว้ไสครับพี่น้อง ของ
เก็บเตะใหม่นะ
บ่าวกุ้ง ของช่างกุ้งลูกสาวสองครับ สะสมควายเหล็กไว้หลายคันแล้วพี่น้อง <laughs> ครับ มื้อละคันสองคันครับ เห็นแต่รถครับพี่น้อง สะสมแต่ของฮ้างครับ ของใหม่มีสะสม สะสมแต่ของฮ้างอย่างเดียว จักคันละนี่เบิ่ง <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คันครับพี่น้อง พามาเบิ่งรถไถของช่างกุ้งครับ เพิ่นสะสมไว้ใช้งานครับพี่น้อง เจอมักเนาะ ส่วนมากก็เป็นเครื่องคูโบต้าครับ ส่วนมากก็ได้ โค้งก็ได้ทั้งกระทิงแดง ได้ทั้งจักรเพชร ได้ทั้งลุงเพชรครับพี่น้อง ได้หลายคันครับ มักสะสมรถไถหน้าเดินตามครับพี่น้อง
เบิ่งอันนี้ ไอ้น้ำมันแพง หรือที่หมูเติม
ฮะ
น้ำมันแพง
กำลังแก๊สเป้าหาย
รถยนต์รถเผลอเพิ่นก็จะรื้อถิ่มแล้วครับ เพราะว่าน้ำมันแพงครับ หันมาใช้ควายเหล็กแทนครับพี่น้อง
<laughs> รถยนต์ถิ่ม
รถยนต์เพิ่นนี่อยู่ทางพุ้นนะ สี่คันครับ ทางเตออีกคันหนึ่งครับพี่น้อง นี่ นี่คืออีกคันหนึ่ง คันหนึ่งใช้เทรลเลอร์ ใช้เทรลเลอร์พร้อมครับคันนี้
อันต่อไปคันนี้ ลงโปรโมทมัน ได้ มันก็หายหมดเลย
อันนี้เป็นรถเข็นหญ้าครับ รถเข็นเก็บมะยาครับ รถเข็นเก็บมะยาโลละ 400 ครับพี่น้อง มะยา ของมะยาเพิ่นเลยวะ ฮะ หญ้าลูซีครับ หญ้าหายเมล็ด เมล็ดแพงครับ หญ้าลูซีนี่ ในการซื้อขายล่วงหน้าอีกครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเทรลเลอร์ เทรลเลอร์ก็ได้หลายหลายเทรลเลอร์ครับ โอ้ มักคักเนาะ <laughs> นี่ น้ำมันแพงหรือม้างทิมเลยครับ อันนี้เพิ่นจะเอ็ดกระแทะ เพิ่นจะเอ็ดรถหนังขับ เอ็ดกระแทะครับพี่น้อง เพิ่นจะเอาเครื่องควายเหล็กยัดเสื้อหัวรถเก๋ง ใส่เกรถเก๋งครับ พี่น้องกะค่อยท่าเบิ่งนะครับเด้อ กะ บ่าวดมลูกดกกะละ มาเบิ่งอยู่ครับว่าเพิ่นละเอ็ดเป็นเอาเลย
กำลังรื้อ
<laughs> น้ำมันแพงยาใส่แล้วครับ เครื่องหรือทิมหรือหายเลย <laughs> พุ่น คัดซี่คันนั้นก็จะเอ็ด เห็นแต่แนวจะเอ็ดเนาะครับเนาะ จักรวาลนั่นเลย คนมักเอ็ด เอ็ดไป ได้แนวขึ้นเอาเลย เอ็ดไปครับพี่น้อง นี่ก็ เพิ่นจะเอาเครื่องควายเหล็กมาวางหม่องนี้ครับ เพิ่นจะวางเสื้อหัวเกียร์นี้
ตัดทิ้งหมด
พวกน้ำมันนี้ก็เอาออกเบิดครับ ตัวนี้ไม่ต้องไปสร้างใหม่ครับ วางลงนี่เลย ง่ายดี แล้วก็แล้วเร็วพร้อม ชุดล้อ ชุดพวงมาลัย เพิ่นเลยก็ต่อ ตัดต่อยืดออกไปครับ เพื่อมันยาวกว่าเก่า
ประตูก็หายของห้าง
ประตูก็หายเป็นของห้างแล้วครับพี่น้อง ยุคน้ำมันแพงครับ ต้องใช้เครื่องสูบเดียวครับ เครื่องสูบเดียว ว่าแม่นละได้แหวนทองรุ่นไว้นี่ก็มิได้เนาะ
น่าจะได้เส้น
<laughs>
ตอนที่ก้อยนี่
แม่น น่าจะได้แหวนทองเสือเม่ไว้เนาะ ผู้ใส่ผู้ก้อนก็ได้ มีได้ครับพี่น้อง มีเห็นเลย
สงสัยแล้วได้หายรถเอาจะว่าได้
ครับ เพิ่นกะเฮอผู้ซื้อของห้างมาตัดครับพี่น้อง ตัดรถไปหายเลย <laughs> พามาเบิ่งครับ เครื่องใส่ซอยเพิ่นหลายครับพี่น้อง นี่ อันนี้ก็โค้งกระทิงแดง <laughs> โค้งกระทิงแดงครับ ถือมาจากเอ็มญาติยนต์ ติดสติกเกอร์จะซื้อกระแห้งครับคันนี้ ครับ สำหรับคลิปนี้กะเข้ามาแล้วกะกดไลค์กดแชร์ กดให้กำลังใจกับบ่าวดมลูกดกในเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับคลิปนี้กะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ